แม้ว่ามีกฎหมายไม่บัญญัติรัฐบาลก็สามารถกำหนดเป็นนโยบายได้ให้ประมูล ยกตัวอย่างนะครับ
อ๋อคือตัวอย่างโอเคค่ะตอนนี้คือที่เขารอนี่คือตอนนี้คือทางกลุ่มนี้เขาจะรอคุณหมอใช่ไหมคะ
คือหนึ่งหมอเนี่ยแล้วก็สามที่ที่เราไปยื่นไปก็คือผมคิดว่า เป็นความชอบธรรมที่เราสามารถใช้อำนาจฝ่ายบริหารได้นะครับเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนก็ให้นโยบายได้ เรื่องแม้กระทั่งการ ประมูลก็ให้นโยบายได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ยังมีข้อบกพร่องอีกเยอะในกฎหมายฉบับนี้เช่นการไม่ตามผลการผลการศึกษาของสนชเองซึ่งสามารถแก้ไขด้วยมติครม.กฎกระทรวงอีกหลายวิธี
อืม
เป็นอำนาจฝ่ายบริหารที่ยังเหลืออยู่อีกน้อยนิดที่เราหวังว่าจะทำได้แต่เพียงแค่หมอกมลพรรณจะมายื่นเนี่ยถูกจับกุมไม่ให้มายื่น
ค่ะค่ะ อืม
มวลชนก็ไม่พอใจ
อืม
พอเสร็จเนี่ยพอ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าให้ออกจากพื้นที่หน้ารัฐสภาเขาก็จะเดินนอกพื้นที่ก็ไม่เข้าไปอีกเขาเลยต้องเดินอ้อมแถมจับแกนนำด้วยเขาก็เลยต้องมารอเพื่อให้หมอกมลพรรณเอาหนังสือที่กปภเนี่ยยื่นเรียกร้องต่อนายกรัฐมนตรีให้ใช้อำนาจฝ่ายบริหารแก้ไขปัญหานี้
อืม แต่ตรงนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีก็กลับแล้วถ้ายื่นกับเจ้าหน้าที่จะโอเคไหมคะ
ก็ ก็สุดแท้แต่เขาต้องมีฝ่ายบริหารที่
ที่มาที่มวลชนที่มวลชนพอใจแล้วก็
มวลชนพอใจ พอใจรู้ว่าต้องถึงนายกไม่ใช่ทำอย่างทุกครั้งคือไปอยู่ศูนย์เรื่องรับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วก็ส่งไปยังกระทรวงทบวงกรมต่างๆเขาก็ไม่สามารถจะรับรู้นโยบายได้แค่ยื่นยังไม่พอนะครับ
อืม
ขั้นตอนต่อไปก็คือจะรู้ได้ไงว่าคำตอบคืออะไร
จะต้องต้องแปลว่าบุคคลที่จะต้องมารับนี้ต้องเป็นบุคคลที่
อันนี้ มีมีน้ำหนัก
ที่มีน้ำหนักแล้วก็เชื่อมั่นว่า
ให้คำสัญญาได้ให้คำเชื่อมั่นได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพียงพอที่จะรู้ได้ว่าจะเกิดขึ้นอะไรต่อไปในอนาคตเพราะว่ามวลชนเวลาตอนนี้ที่มานี่ไม่ต้องมีแกนนำแล้วนะครับ เขามากันเองโดยที่เขาสามารถรู้ได้ว่าควรทำอะไรอย่าคิดว่ากำจัดแกนนำจับแกนนำมวลชนและมวลชนจะทำอะไรไม่ได้วันนี้เขาตื่นรู้เรื่องศักยภาพสิทธิประโยชน์ทางพลังงานเนี่ยมันต้องแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุไม่ใช่มาคิดกำจัดแกนนำมาจับกุมประชาชนยิ่งจับจะยิ่งมาอีกแก้ปัญหาไม่ตรงจุดครับ
โอเค โอ โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะครับ
เราคิดว่าต้องได้รับคำตอบ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ ก็ ยิ่งเร็วที่สุดก็ทำให้มวลชนเข้าใจได้ ยิ่งช้าออกไป ผมก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์
ไม่ทำได้พี่คุยกับ พี่คุยกับพี่กบแล้วพี่กบพี่กบบอกว่าข่าวของวาสนาเป็นข่าว
ผู้ชาย
ดูแลให้ดีด้วยนะ ถ้าอาจารย์ปานเทพเป็นอะไรอ่ะ คนเขาไม่หยุดหรอกนะเพราะน้ำมันเป็นของชาติของพวกคุณ ถ้าอาจารย์เป็นเทพเป็นอะไรนะ เขาโกรธอาจารย์ รู้ไป
จ้าพักผ่อนพักผ่อนนะพักผ่อนจ้า
นักข่าวมีนะครับ สัมภาษณ์ข้างใน คือนักข่าวข้างในเขาอยากสัมภาษณ์นะเพราะเขาเข้าไม่ได้
มวลชนก็เลยต้องมารอเพื่อรอทำให้หมอกมลพรรณสามารถบรรลุเป้าหมาย ในการยื่นหนังสือได้
ครับ
ครับ แล้วการยื่นหนังสือก็จะมีคำตอบอย่างไร ก็ต้องลองดูว่าทำยังไงได้บ้าง
ครับ
เพราะไม่งั้นผมคิดว่ามวลชนไม่สามารถสลายด้วยแกนนำนะครับมันอยู่ที่ว่าบรรลุเป้าหมายได้หรือเปล่า
ครับ คือมวลชนนะต้องสลายด้วยความเข้าใจนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรียกร้องเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะจบลงในวันนี้พรุ่งนี้
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการถ้าจะ มาอยู่รวมอยู่ตรงพื้นที่อย่างนี้ครับ ซึ่ง เราก็รู้ว่าบ้านเมืองมันไม่ได้อยู่ในสภาวะที่จะทำอย่างนี้ได้ อันนี้ผมก็อยากให้คุณปานเทพพิจารณานิดหนึ่งตรงนี้ เพราะว่าสิ่งที่เรียกร้องผมย้ำอ่ะมันไม่ได้จบภายในวันนี้พรุ่งนี้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
คืออย่างนี้นะครับจริงๆมันควรจะจบได้ในในสนช
ครับ
จริงๆถ้าถอนญัตติออกมาแล้วแปรญัตติใหม่แก้ไขเนี่ย
อ่าอันนั้นก็เป็นอันเป็นทางเลือกหนึ่ง
มันก็ มันเป็นทางที่จบได้ทันทีภายในวันนี้แต่ไม่เลือกทางนี้มันก็ทำให้มัน
ครับ ครับ ครับ
มันไม่ใช่ว่าเราอยากเลือกระยะยาวแก้ไม่ได้วันนี้
ครับ แต่ผมก็อยากจะให้ลองลองปรับดูจะเจรจายังไงยังไงแบบ
นะครับ ก็ต้องลอง ลองดูครับว่ามันมีทางออกทางอื่นหรือไม่เพราะว่าเป้าหมายเขาเรียกร้องสี่ข้อ
อืม แต่ในในในชั้นนี้เนี่ยเราจะปล่อยพี่น้องไว้ยังไงครับ
คือตอนนี้เขาต้องตัดสินใจในขั้นแรกก็คือหนึ่งหมอกมลพรรณเนี่ยถูกจับไปไม่ได้ยื่นหนังสือมันทำให้ยืดเยื้อยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะแทนที่จะยื่นหนังสือได้กลับกลายเป็นต้องไปอยู่ในสอนอเสียเวลา
ครับครับ โอเค ครับครับ
แล้วตอนนี้ก็ปิดราชการนั้นสถานการณ์เนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดกว่านี้
เรื่องตรงนั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเรื่องทางคุณหมอเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ก็อยากจะคุยอะไรกับพี่น้องก็น่าจะ ลองดู
ผมชอบ
นะครับ
แต่ว่าเป้าหมายก็คือเขามาเรียกร้องสี่ข้อตามหนังสือยังไม่ได้ยื่นเลยนะครับ
ครับ ครับครับ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้ามี
ถ้ารับยื่นหนังสือวันนี้แล้วกลับไหม
มันไม่จบ เพราะว่าหลายเรื่องมันต้องการกำหนดนโยบายถ้าวันนี้เดิมทีจบ
แต่มันก็มีเวลาของมันนี่ครับมันมีมันมีเงื่อนไขทางเวลา
ครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเขาก็อาจจะรอ
จะรออยู่อย่างนี้เหรอครับ
ผมคิดว่าเขารอ ที่ผมเดาใจเขาเลยนะครับ
แต่นี้มันมันก็ต้องผมก็ถึงกลับไปบอกว่า เอ่อประเทศเราตอนนี้มันอยู่ในสภาวะที่มันไม่
ใช่เพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีการจัดการถูกไหมครับ มันก็ต้องมีวิธีการจัดการว่า
คือ เรื่องความรุนแรงยืนยันว่าเจ้าที่ไม่ใช้แน่นอน
ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างครับในสี่ข้อเรียกร้อง สามารถด้วยการให้นโยบายจากรัฐมนตรี
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าทำได้เลยเพราะมันไม่ใช่ข้อเรียกร้องที่เกินกว่าเหตุ และผมคิดว่าสามารถจัดการได้ ผมคิดว่าถ้าบรรลุ เป้าหมายตามวัตถุประสงค์ แม้ว่าจะไม่ได้รู้ว่าใช้เวลาแต่ข้อเรียกร้องของเราเนี่ยไม่ได้กำหนดว่าต้องใช้เวลาให้เร็วที่สุด
ครับ
เราเพียงแค่ข้อเรียกร้องที่กำหนดได้ว่ามันจะเกิดขึ้น
ครับ
ต่อไปอย่างไรเพื่อทำให้เขา ห่วงใยในสิ่งที่เขากังวลเนี่ยมันคลี่คลายลง อย่างน้อยก็มีหลักประกันว่ามันจะทำให้เขา
ครับ
ไม่ต้องปักหลักพักค้างถ้า วันใดมีข้อบิดพลิ้วเขามีสิทธิ์ที่จะกลับมาถ้าเป็นเหตุผลนี้ผมคิดว่ามันเป็นไปได้
ครับก็เดี๋ยวก็ลองดูนะครับ
ลองลองประสานดูครับแล้วลองคุยดูนะครับ
นะครับในในส่วนของเจ้าที่ที่รักษาความเรียบร้อยเนี่ยเราก็อยากให้เป็นตามกฎหมาย
ครับ ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสนชจบแต่ช้านะครับไม่ยืดเยื้อมันก็จะจบเร็วดีที่สุดแต่เมื่อมันไม่เป็นเหตุการณ์นั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมาสถานการณ์จริงในปัจจุบันแล้วดูว่าทำยังไง
ครับ ครับยังไงก็ฝาก